โกดังค่ำควร โกดังค่ำควร อันนี้คือเสียงไมค์บ้านมึงใช่ไหม
โอ้ดัง อะไรเออ
คนขายของใช่ไหม
เออรถ
แล้วใครทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ โทเทมเหรอ เครื่องแรกจะเสร็จในเวลาอันสั้น
เดเลตมาวะ
ฮะ
อ๋อ BTS ไอ้สัตว์ BTS
อะไร
BTS BTS ไอ้ตอน
หนุ่มเกาหลีเหรอ
เออหนุ่มเกาหลีไอ้สัตว์
อ๋อไอโคเรีย
เออโคเรียไอ้เหี้ย แม่งมีดบินผ่านหน้ากูเลย
โอ้โหเฟิงหมินโดน หนุ่ม BTS ด้วยเอาทางตันอะไรวะเนี่ย เนี่ยปั่นไฟอยู่แหละ เรียบร้อยเฟิงหมินโดนอีกเจ็บนะ โดนนี่เจ็บ โอ้โหตาสีฟ้าดวงตาคู่นั้นมันช่างแพรวๆ ดวงตาคู่นั้นมันช่างตราตรึงสวยอะไรเยี่ยงนี้ แอบตู้ เรียบร้อยเครื่องระเบิดสุดยอด เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้ก้านี่ เสียงไอ้ก้านี่ เฮ้ย นี่เฟิงหมินนะเนี่ย ข้ามโดนหนุ่มโคเรียทำไรฮะ
หนุ่มเขาเรียกเขาเรียกเคียงเขาทำร้ายกู
โคเรียชิงน้ำมันกระทะอะ
ไอ้ควายตีกูไม่โดน
เฮ้ยขอเข้มๆ
แต่ปากกูโดน
72ไป72โชว์ไป
มันเจอกู เจอกูหลอกเจอกูหลอกเจอกูหลอกวิ่ง มันจะหลุดมันจะหลุดมันจะหลุด
แล้วก็ไม่หลุด
หลุดไปวะ
เฮ้ย
อ๋อหลุดเฮ้ยหลุดไอ้สัตว์หลุดไอ้เหี้ยมันโง่
เอาก้าวเห็นอยู่โอ้ย
ไอ้โง่
ระเบิดเลย มัวแต่มอง
ไอ้เหี้ยมันโง่สมชื่อจริงๆ
ฮะโคเรียมันโง่ไหนวะ อ๋อมีคำว่าโค
เนี่ย โคไงโค ขาวไงสัตว์ไอ้เหี้ย
โคในภาษาไทยโคในสมัยก่อนก็แปลว่าวัวไม่ใช่เหรอ
เออกระบัว วัว เฮียมันน่าจะมันจะควายเหมือนกันแหละเฮีย
ไม่เหมือน
วัวควายเหมือนกันแหละ
วัวมันก็มีนมแต่ควายไม่มี
ไม่รู้ว่าต่างกันยังไงเฮียทำไมเอาคำว่าควายมาด่าคน ด่าวัวไอ้วัวไม่ได้ไหมควาย
ควายแท้ๆไม่มีวัวผสมเคยได้ยินป่ะคำนี้
ใจเย็นด่ามึงบ่อยคำนี้
ฮะใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่นี่ไร
เราขายแม่งเราขายไอ้เหี้ยเฟิงหมิ่นอีกแล้วโอ้โห
เอาเฟิร์มินเกิน
กระจอกไงไอ้เหี้ยเจอฆาตกรไล่กระจอกทุบไม่ได้
เอาจริงป่ะมึงเห็นคนตั้งชื่ออย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่บอทคนล้วนๆเลยนะเว้ย
บอส
กูไปดูมา
ไว้เป็นบอสหมด คนเมื่อวานนี้ว่ะไอ้คนเมื่อวานนี้ไอ้เหี้ยเฟิงหมิ่นตัวเมื่อวานนี้นี่ว่ะกูเจอเมื่อวานนี้
ต่อ
เออกูเจอเมื่อวานนี้
แต่กูเห็น ในคอมเขาบอกมีแต่คนเล่นไม่มีบอทเลย ซึ่งกูก็เชื่องั้น
โง่ไอ้เหี้ยจุกเป็นปีไอ้เหี้ยมึงอย่าว่าบอทเลยแม่งจุกอย่างนั้นน่ะ
จุกเป็นปีอย่าว่าบอท
ดูไอ้เหี้ย
เอาโดนแล้วนะโดนละ
ฆาตกรก็ควายควายไอ้เหี้ย มีการวิ่งดักกูรู้ว่าไอ้เหี้ยมึงคิดได้แค่ดักนั่นแหละไอ้สัตว์ไม่คิดจะมาวิ่งหาหรอก
ทัก
มาไอ้เหี้ยเราเรียกฆาตกรกูคิดจะดักอย่างเดียว มันคิดได้สองแบบไอ้เหี้ยมันดักแน่นอนแล้วก็แค่ไปอีกทางนึง
นี่มันมาหากูแล้วน่ะ แล้วมันก็เอาไปก่อนไง
คนเราชอบคิดตัวเองว่าตัวเองฉลาดไอ้เหี้ยมันเลยคิดคำนวณเอง
คิดคำนวณเอง
คิดเคยได้ยินว่าไอ้เหี้ยกระแสน้ำสวนน่ะ ไม่เคยได้ยินมาก่อน พูดงั้นแหละ
โอ้ไปทั่วแล้ว
แม่งโดนใครไม่รู้ว่าแม่งโดนแบกอยู่เนี่ย
อ๋อ เม็กที่ปั่นเครื่อง
บ้านเฟสแรกกันเลยปล่อยมัน เฟสแรกอยู่มันไม่ช่วยมันหรอก ช่วยไปไปงั้นแหละ
เดี๋ยวกูวิ่งไปเสริมความมั่นใจให้มันก่อน มันเฝ้าวะ
ไม่รู้
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า ไม่เฝ้าก็แย่ละ
เฝ้าไหม
ไม่เห็นได้ไงวะไม่เฝ้าไม่เฝ้า เออแต่ฟักทองแป๊บนึง มึงเลย
ช่วยแล้วไปมันมาแล้ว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 มันมาแล้ว แม่งวิ่งมากับกูอีกไอ้เหี้ยนี่
ฆาตกรทุกตัววิ่งไวกว่าเซอร์หมดอะ แต่เดินเห็นเขาบอกเท่าเซอร์เลยมั้งเดิน นี่ไงแล้วมากระทืบเครื่องปั่นไฟตรงนี้ด้วย เนี่ยก็เห็นบอกมันโง่ อย่าล้มนะเว้ย
ไม่ล้มระดับไหนแล้วไอ้เหี้ยหลุดแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมาจริงว่ะไม่หลุด
เฮ้ยแล้วอย่าลากมาตรงนี้นะเว้ยปั่นเครื่องอยู่ อย่า เมีย <laughs> ไหนบอกไม่ล้ม
มันไอ้เหี้ยมันปลาหมดแม็กเลยนะมันปลาไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อ๋อหมด
มีดมึงดูดิมีดมันเยอะขนาดไหนมันปลาเป็นร้อยดอกอ่ะ
มีดมันมี45แต่อันติของมันอะแม่งปลารัวๆเลยอะปลาแบบเดินทั้งเดินไปทั้งปลารัว แม่งรัวเป็นบาซูก้า
มองไม่เห็นกูด้วยนะไอ้สัตว์กูอยู่กับเพื่อนมองไม่เห็นกูด้วยไอ้เหี้ยคนโง่ตอนแรกอ่ะ
แม่ง
มีการเดินหากูด้วย
ถ้าอันติแล้วมันเปิดอันติแม่งรัวเป็นลูซี่เถอะ
ลุงนี้กูหลบหน่อยก็ดี
แม่งมี45กูเห็นแม่งปลา45,000
โอเคนั้น
เอาไปช่วยเอา เฟสแรกผ่านไปเฟส2เฟส3ค่อยๆผ่านไป แล้วเอ็มก็โดนอีกแล้ว ขาแมงมุมสั่นดิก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  ตรงบ้านฟ้าเสร็จแล้วนะ
ไม่ติดอะไรหรอกไอ้เหี้ยติดแต่ไม้กับกระถางเนี่ยไอ้เหี้ย หลัง มาฮิวกูดิ หลังมึงอ่ะ หาเครื่องอันเดียวไม่ต้องช่วยหรอกหาเครื่องเอ้ยเคไป ไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวค่อยหนีไปไอ้เขาไปกูไปโดนคนละทีสองที ไป
เปิดประตูก่อนดิ
ไปเปิด99รอไปเปิด99รอ
เดี๋ยวมึงไปเลยเดี๋ยวกูเปิด99รอ
ช่วยเพื่อนก่อน
ไอ้เดี๋ยวนี้ก้าวเล่นเป็นเล่นเอ้าโอ้โหสุดยอด กล้ามันเอากันมันเอาไรทางหนีมา
ทำไมมันมีนั่น รอไป45วิ
ไรทางหนีแล้วมันตีแล้วมันแขวนไป2คน มันกัน
รอไป45วิ
ใช่เหรอ
เออ45วิ
ไม่มันตีไปแค่2คนเองนะมันลงแค่3 คนดิ
เออนั่นแหละไอ้เหี้ย45วิไอ้สัตว์รอไป
กินมาม่าร้อยไปเนี่ย
มันรอประมาณนั่นแหละ45วิ
7 เมตร เฟิงหมินโดน นี่ไง
ตายให้มันตายไปเถอะไอ้เหี้ยไปละ
เอา
ครบพอดีอะวิ่งมาเปิดแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนทิ้งเลยเหรอ
ไปทิ้งช่วยดิ
อันนึงบอกปล่อยไปตายเถอะ
ไปช่วยมันดิถ้ามึงอยากช่วยนะไปดิ
แต่กูไม่อยากตาย
น่ะไอ้เฟสเลขเลยไปช่วยมันไปช่วยมันไป
มันเปิด99แล้วเหรอ โอเค99แล้ว ไปไปไป Let's go let's go let's go
อย่าให้มันเห็นก่อนแล้วกันไปเหี้ยไปดึงก่อน
มันหวังว่ามันจะไม่มีมีดเด้งนะ
ทำตัวเป็น มึงเฟสอะไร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 
ไม่มีสักเฟสอะ
เออไปเอาไปเอาลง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 
เก่ง
ไปเอาลงไปเอาลง
มาแล้ว
ไป
โอ้แม่งบางหมดแม็กหมดแม็กเลย โอ้โห กา Help me please Help Help
ดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไป ต่อไอ้นั่นแหละเดี๋ยวไปช่วย
ไอ้ก้ามันเปิดอติแล้วมันโมโห มันโมโหแล้วมันเปิดอติ นี่ไงเรียบร้อยเฟิงหมินโดนบีเฟส
ฮิวกัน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 มาฮิวกันมาฮิวกัน
เวรี regroup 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 regroup
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา อยู่ไม่ได้ปะ
กูมีเป่าพยาบาลเดี๋ยวกูฮิวเองก็ได้ ไปช่วยเลยไปช่วย
แต่คุณ
เอาไม่ช่วยเหรอหนีเลย แล้วแต่นะ
ดูก่อนดูก่อนต้องดูก่อน
แล้วแต่นะ
รอพวกมึงฮิวเสร็จเนี่ย ไป
ฮิวเสร็จแล้วเนี่ย
ไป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 
มันไม่มีโนวันนะ
เออไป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 
เสริมความมั่นใจออกมาทำไมเนี่ย
มันเป้าอ่ะว่ามันเป้า
เฝ้าดิเนี่ยคนเดียวไม่เฝ้า เดี๋ยวเชื่อละ เนี่ยเฝ้า
ไปเอาลงสักคนไปเอาลงสักคนไปเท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  กูโดนหลายกูโดนหลายกูโดนหลายเล่มมาเนี่ย
โอ้กูโดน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  กูเจ็บ
ไปไปไปครับไปไปไปวิ่งเลยวิ่งเลยกูโดนหลาย
เว้ย
กูโดนขี่แล้วกูล้มมาเนี่ย โอ้ยปล่อยแม่งตายครับไปไปดึงสวิตช์
เจ็บเป๊ะ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ มึงก็อยู่ได้
ไอ้มึงไปดึงสวิตช์มึงไปดึงสวิตช์เดี๋ยวกูนี่เองเดี๋ยวกูรับให้เดี๋ยวกูรับให้เดี๋ยวไปเดี๋ยวกูบังให้ไป
มึงก็ดึงเลยอยู่ได้อยู่ได้กูว้า ดึงเออสวย ไปแล้วไปแล้ว หิวก่อนหิวแป๊บ
ไปยังเหลือเวลาอีกไปเหลือเวลา เอาเหี้ยตายแล้วเหี้ยตายแล้ว
ถ้าไม่มีความสูญเสีย
เรื่องคนหนึ่งไป อีกคนหนึ่งไปไหนอีกคนหนึ่งไปไหนวะ
ไม่รู้ กล้าหิวให้หน่อย ถ้าไม่มีความสูญเสียชัยชนะจะไม่เกิด
เอาหิวไม่ได้มึงก็อยู่เฉยดิ
อยู่เฉยๆเนี่ย
เฮียไปทำอะไรตรงนั้นน่ะมันมาแล้วมันมาแล้วไปเอาไป
มึงไม่หิวให้เสร็จเรา
มันไปมันมาแล้วโอ้โห
กล้าไป
ไปเฮียเรายังไม่โดนทักดอกเลยเดี๋ยวก็ล่วงหรอก
ไปแล้ว บอกให้ไง
ไม่ต้องบังไอ้สัตว์มึงอะล่วงกูยังไม่ล่วงเลย
ไม่คุณลูกก็คานออกทางเอาตัวรอดได้
ขอให้มันอุ้ม ไอ้เฮียนี่ก็
รอเสย
ไม่อยากผ่านดูทรง
ไหนดูดิ เนี่ยมันเปิดกล่องไปกล่องได้เลยมันเปิดกล่องในกา
แล้วกล่องทำเฮียโดน infinity กินซะ
เอดิตี้ infinity อะไรไม่จำกัดอะ แล้วมันก็ยืนเอ๋ออยู่นะ
ว่าตายว่ะ
ตายแล้วดูทรง
นะเรามาดูวาระสุดท้ายของมันเถอะ
อะไร
เฮ้ย ไป
ทำไม
ตายซะไอ้เหี้ย
คือจะหาท่อลงว่างั้นคือแบบโชว์เซียน เครื่องแบบก็เท่ แต่เล่นไม่เก่งอันนี้ก็ไม่เอา
ใช่ว่าเสียงแม่งใกล้ขนาดนี้ รถวูบเลยอ่ะ
นี่ไง
จะจุกไอ้เหี้ยจะจุกไงจะจุก
มันปีนหน้าต่างอ่ะ72โชว์นี่ไงแล้วก็โดน
เฮ้ย
แล้วกูว่าล่วงเอาแล้ววิ่งมาอย่างนี้โอ้โห นี่ไงย่อๆไปก่อน
เจอมีดตาไส้น้อยเหี้ย
ไม่มีมีดด้วยแล้วล่ะอันนี้มีด
นี่ไง
นี่ไงแล้ว
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงโชว์เซียน
ตายเหี้ยเรียบร้อย
นี่ไงไอ้ที่เสียบ นี่แล้วมันก็อันติอันติ รวมอูซี่เลย นี่ไง โคเซียน